หลังๆครับมีแต่คนบ่นว่า Mercedes-Benz ครับมีปัญหาบ่อยครั้งครับ และล่าสุดครับ Mercedes-Benz AMG GT 63S มีปัญหา Youtuber ชื่อดังครับ ได้เผารถทิ้งทันทีเลยครับ เจ้าของ Mercedes-Benz AMG GT 63S ชาวรัสเซียครับ ได้ทำการประท้วงผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติเยอรมันด้วยการเผาลงทิ้งฮะแล้วก็เอามาอัพคลิปลงบน YouTube ครับซึ่งรถคันนี้ครับเป็นของ Youtuber ชื่อดังชาวรัสเซียครับ ซึ่ง Youtuber รายนี้ครับมีผู้ติดตามเกือบ ห้า ล้านคนครับ หลังจากที่เขาโพสต์ครับตอนนี้มียอดวิวไม่ต่ำกว่า เก้าล้านแปดแสน ครั้งครับ ซึ่งเจ้าของรถ Mercedes-Benz คันนี้ครับพบปัญหามากมายเกี่ยวกับ Mercedes-Benz ครับเขาอ้างว่าได้ส่งไปยังตัวแทนจำหน่าย Mercedes-Benz ในพื้นที่ถึง ห้า ครั้งครับ แต่ทางตัวแทนจำหน่ายก็ปฏิเสธที่จะซ่อมให้เขาครับเขาได้เรียกร้องหลังจากการซื้อรถมา ซึ่งจะมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ถึง สี่ เดือนนั่นเองครับ แล้วก็เจอปัญหาซ้ำอีกหลายครั้งครับ หลังจากออกจากศูนย์ไม่กี่วันฮะ เขาเจอแบบนี้ สี่ถึงห้า ครั้งครับ จนเขาไม่ค่อยจะพอใจฮะ แล้วเขาได้ทำเรื่องของเงินคืนเต็มจำนวนครับ แล้วเขาก็เสริมว่าถ้าหาก Mercedes-Benz ไม่ตอบกลับภายใน ห้า วัน เขาจะดำเนินคดีตามกฎหมายครับ แต่สุดท้ายครับทาง Youtuber คนดังกล่าวครับ ก็ได้เผารถทิ้งครับแปลว่าทางค่าย Mercedes ไม่สนใจคำเตือนของเขานั่นเองครับ ไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตามครับ โดยวิดีโอดังกล่าวครับ แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะทำลายรถ จี ที หกสิบสาม คันนี้แน่นอนครับ และที่น่าสนใจไม่ใช่ครั้งแรกครับ ที่เราเห็นผู้ใช้รถ Mercedes-Benz ซึ่งเป็น Youtuber ชื่อดังหลายๆคนครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับก็มีผู้ทรงอิทธิพลในโลกโซเชียลมีเดียครับทิ้ง Mercedes-Benz AMG GT 63S จากเฮลิคอปเตอร์เพื่อทำลายเช่นกันครับ บอกได้เลยครับว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากขับจริงๆ อยากจะต้องซ่อมจริงๆ เอามาให้แอดมินขับก็ได้นะครับ แอดมินก็ยอมขับรถสภาพที่แบบนี้ฮะ ยอมฮะ ขอขับก่อนครับ ขับยังไงก็ดูหล่อครับ Mercedes ครับเรามาพูดถึงสเปคของ Mercedes AMG GT 63S ครับ เป็นรถคูเป้ สี่ ประตูครับ ราคาเกือบ สิบห้า ล้านบาทเลยครับ โดยขุมพลังเป็นเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด Bi Turbo ส่งกำลังสูงสุดถึง หก ร้อยสามสิบเก้า แรงม้าครับ ทำแรงบิดได้สูงสุดถึง เก้าร้อย นิวตันเมตรที่ สองพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับ ส่วนอัตราการเร่งระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ครับ ใช้เวลาเพียงแค่ สามจุดสอง วินาทีครับ และสามารถทำความเร็วได้สูงสุด สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยฮะ มาพูดถึงสเปครถรถคันนี้กันครับ Mercedes-Benz AMG GT ครับ คือรถยนต์นั่งสมรรถนะสูงขนาด สอง ประตู สอง ที่นั่งครับ มาพร้อมกับท่อไอเสีย AMG Performance และ AMG Dynamic Plus Package ครับ ส่วนพวงมาลัยเป็นแบบพิเศษครับ เป็นแบบ Race Mode นั่นเองฮะ ส่วนเครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo สี่จุดศูนย์ ลิตรครับ เป็นรุ่นพื้นฐานนั่นเองฮะ เครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ AMG Speed Shift เอ็ม ซี ที เก้า Speed ครับ และยังมีระบบขับเคลื่อน เอ ดับเบิลยู ดี สามารถอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน สามจุดสาม วินาที ทำความเร็วได้สูงสุด สามร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนราคาอีกตัวหนึ่งครับ Mercedes-Benz AMG GT หกสิบสาม Coupe สี่ ประตู ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อย เหรียญถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน เหรียญ โดยภายในตกแต่งออกแบบมาให้มีความหรูหราตามราคาของ Mercedes-Benz นั่นเองครับ ถือว่ามองแวบแรกนี่เหมือนขับยานอวกาศเลยฮะ และทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ กับ Mercedes-Benz AMG GT หกสิบสาม S โฟร์ เมติก คันนี้ครับ ที่ได้ถูกเผาเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ และที่ประเทศไทยล่ะครับ มีใครคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ สามารถร่วมสนุกกันได้ครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจะปิดคลิปไปครับ ขอความเมตตากดไลค์กด Subscribe ช่อง Motor Earth ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณครับที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ
My breath slows, but my heart keeps running. I'm so fed up of the lies that my heart believed in. But staring deep into your eyes makes it all forgiven.